ความเสียใจมันเหมือนเปลวไฟที่ไหม้ใจเรา แต่เชื่อไหมว่า เปลวไฟนั้นให้แสงสว่างที่ทำให้เราเห็นเส้นทางที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เรามักจะถามว่าทำไมต้องเจ็บปวด ทำไมชีวิตต้องมีความทุกข์ ในขณะที่เราต้องการแต่ความสุข แต่ในทุกเสียงสะท้อนของความเสียใจ มันคือการสอนให้เราเติบโต ทุกครั้งที่เราเดินผ่านความเศร้า ความเสียใจจะพาเราไปสู่บทเรียนที่ล้ำค่า มันสอนให้เราเข้าใจว่า สิ่งที่สำคัญกว่าการหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด คือการเรียนรู้จากมัน ความเสียใจทำให้เราเห็นว่าเราแข็งแกร่งเพียงใด ความกล้าหาญที่อยู่ในหัวใจเรา มันคือกล้ามเนื้อที่ต้องฝึกฝน เมื่อมันอ่อนแอจะต้องผ่านการกระแทกให้แข็งแกร่งขึ้น ตอนที่เราผ่านมันไปได้ เราจะรู้ว่าคุณค่าของความสุขนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด เราจะรู้ว่าใครคือคนที่จริงใจ เห็นเราในวันที่เราฟังเสียงหัวใจตัวเอง ดังนั้นไม่ต้องกลัวการเสียใจ แต่จงยอมรับมัน มันจะพาคุณไปสู่ทิศทางใหม่ ที่ไม่ใช่แค่การรอให้แผลหาย แต่การเดินหน้าต่อไป พร้อมกับรอยแผลนั้น ที่จะทำให้คุณมีเรื่องราวที่น่าจดจำมากมายในชีวิต คุณเคยเจอกับความเสียใจที่ทำให้คุณเรียนรู้หรือเปล่า เล่าให้เราฟังในคอมเมนต์นะ